วันนี้เราจะไปดูบุฟเฟ่ไซสุกของเหล่านกเงือกที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ถ้าใครไปเขาใหญ่ช่วงเดือนที่แล้วนะครับจะเห็นคนมุงดูกันหลักร้อยคนเลยครับ เพราะเป็นภาพที่หาดูได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ที่จะมีนกเงือกเนี่ยมารวมตัวกันหลายสิบตัว ผมจะมารอตรงจุดชมวิวกมสามสิบนะครับเป็นมุมที่เห็นได้ไกล เห็นไปจนกระทั่งโรงแรมในเขาใหญ่เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมีไซสุกนั่นเองครับเลยเป็นจุดที่เรียกเหล่านกเงือกเข้ามา แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นกเงือกนะครับมีนกเล็ก ๆ มากมายครับแต่ระยะมันไกลนะครับอย่างนกเขาเป้าธรรมดาเนี่ยก็เข้ากันมาหลายร้อยตัวครับช่วงเย็นๆเนี่ยคนมาดูกันเต็มเลยนะครับทั้งนักดูนกและนักถ่ายภาพนก แล้วก็บินเข้ามาแล้วครับทุกคนนี่คือนกเงือกที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สุดหรือเรียกว่านกกกมีชื่อนึงว่านกกาฮังนะครับจะผลัดกันบินเข้าบินออกตลอดเวลานะครับหลายสิบตัว จุดตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดที่เจอนกกกได้ง่ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับบินผ่านระยะสายตามองด้วยตาเปล่าไม่ต้องใช้กล้องก็เห็นชัดๆเลยนะครับที่มาของชื่อนกกกก็มาจากเสียงร้องนะครับที่ดังก้องกังวานครับตัวผู้เนี่ยจะตาสีแดงส่วนตัวเมียจะตาสีขาวครับนกเงือกอีกชนิดหนึ่งที่บินผ่านหลายสิบตัวแต่ไม่ได้แวะลงมานั่นก็คือนกเงือกกามช้างนะครับตัวผู้เนี่ยเหนียงสีเหลืองตัวเมียเหนียงสีฟ้าและที่สำคัญเนี่ยนกเงือกมีบทบาทสำคัญมากๆต่อระบบนิเวศนะครับช่วยปลูกป่าเพราะจะกินลูกไม้เข้าไปทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็จะอื้อออกมา แล้วก็จะโตกลายไปเป็นต้นใหม่ได้ครับและผมก็โชคดีได้ภาพตอนนกเงือกอื้อพอดีเลยนะครับเป็น action ที่สุดยอดมากนะครับเล่าเรื่องราวได้ดีสุดๆครับฟ้าใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวนกเงือกจะค่อยๆทยอยบินออกไปนอนทีละตัวครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัว บางตัวก็ยิงยาวไปเลยนะครับบางตัวก็มาเกาะบนยอดไม้ลองนับคร่าวๆดูมีเกือบ สามสิบ ตัวได้ครับดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกันในอดีตเนี่ยน้อยลงมาก ไม่รู้เลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะยังคงมีเหลืออยู่ในป่าผืนนี้ไหมหวังว่าวันหนึ่งคนจะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ